สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กนกพรคนรักว่าน KNP Channel ค่ะ วันนี้มีว่านดีๆอีกหนึ่งชนิด จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักค่ะ ที่กนกพรปลูกเอาไว้นะคะ ชนิดนี้ปลูกไว้ในกล่องกล่องโฟมนะคะ แตกเป็นพุ่มสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ ไม้ประดับไม้ ปลูก ตกแต่งสวนนะคะ สีสันสวยงาม สีเขียวนะคะ ข้างในจะเป็นสีเขียว แล้วกาบข้างนอกจะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงแดง สวยงามมากนะคะ จะมีดอกสีขาวคล้ายๆรูปเรือนะคะ แต่ช่วงนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามมากเลย เป็นไม้ที่อวบน้ำนะคะ หักง่ายนะคะเนี่ย ปลูกในกระถางเล็กๆก็ได้นะคะ กระถางทรงกลมเป็นพุ่มนะคะ ให้เขาแตก แตกเป็นพุ่มสวยงามนะคะ ว่านกาบหอยหรือว่าว่านหอยแครงนะคะ สวยงามจริงๆ ปลูกเป็นไม้ประดับ สวยด้วยและยังเป็น ประโยชน์นะคะ มี สรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ใช้ใบค่ะ ใช้ใบต้มดื่ม ทดลองใช้ใบต้มดื่มนะคะ เห็นเขาบอกว่าแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ และยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ แก้ไข้นะคะ มีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ ช่วย แก้ร้อนในกระหายน้ำ ช่วยแก้แก้กรดไหลย้อนนะคะ ใครเป็นกรดไหลย้อนก็ลองนำไป ลองไปศึกษานะคะ ศึกษาว่าใช้ยังไงนะคะ เพื่อที่จะรักษากรดไหลย้อนนะคะ แต่กนกพรลองต้มดื่ม ขับเสมหะนะคะ จากเสมหะเหนียวๆก็รู้สึกว่า จะ ขับออกมา จะให้กลืนน้ำลายสะดวกขึ้นนะคะ จากเสมหะเหนียวๆค่ะ ต้มดื่มโดยการ ใส่ ใบเตยลงไปสักสองใบนะคะ ต้มสักสามใบสี่ใบนะคะ ใบแก่ใช้ใบแก่ของเขา ใบล่างๆเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ เป็นพุ่ม เขาจะแตกขยายพันธุ์เป็นกอนะคะ ได้ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องการให้เขาขยายพันธุ์ก็ ให้เขาอยู่ในกระถางนะคะ ทรงพุ่ม หรือจะจัดใส่กระเช้าสวยงามห้อยแขวนนะคะ เขาก็ ห้อยระยะสวยงามนะคะ สีสันตัดกันสวยมาก ถ้าปลูก ตัดกับพืชต้นไม้ชนิดอื่นที่เป็นสีสันนะคะ ไว้ตกแต่งเป็น จัดสวนนะคะ สวยงามค่ะ สีม่วงแดงสวยมาก เดี๋ยวไปดูว่าที่ต้มดื่มสีสันออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็ทดลองนะคะเพื่อนๆถ้า เอ่อไม่มั่นใจก็ให้ศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ สมุนไพรก็เป็นทั้ง คุณและประโยชน์นะคะ ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆก็ศึกษาก่อนนะคะ นี่ได้ทดลองดื่มแล้วนะคะ ก็ เห็นว่ามีประโยชน์ ปลูกไว้ก็ไม่ใช่แค่สวยงาม เมื่อนำมา ดื่มได้ทดลองดื่ม เพื่อสุขภาพเราก็ทดลองนะคะ ทดลองเล็กน้อยก่อนนะคะ ค่อยๆดื่ม ก็ไม่ได้เป็นโรคกรดไหลย้อน แต่ว่าก็ ถ้าแก้ไข้แก้ร้อนในได้ก็ ทดลองนะคะ ทดลองดู สีสัน ไม่น่าจะเป็นสมุนไพรเนาะ มันสวยเนาะ แต่กลับเป็นสมุนไพร ก็เจอทาง YouTube นะคะ ฟัง ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ ชอบนะคะ ศึกษาเรื่อง ผักและสมุนไพรนะคะ ก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะคะ ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้เพื่อน ไปศึกษาพิมพ์ search ชื่อนะคะ ว่านกาบหอย ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ว่านกาบหอยหรือว่านหอยแครง ก็มารู้จักพืชพันธุ์ต่างๆ ก็อยู่ต่างประเทศนี่แหละค่ะ เพราะชอบดู YouTube นะคะ ศึกษา สำหรับ สมุนไพรดีๆ และปลูกเพื่อความสวยงามประดับ บ้านได้ด้วยนะคะ ประดับสวน ค่ะเดี๋ยวไปชม เอ่อ ต้ม ต้มออกมาแล้วสีสันจะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ น้องกบก็มีผมสีม่วง ม่วงเขียวกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> น่ารักไหมคะ จัดทรงให้น้องกบทรงผมนะคะ น้องกบมีผมสีม่วงสวยด้วย <laughs> จัดสวนนะคะ จัดสวนตกแต่งสวน น่ารักเชียวน้องกบ กบใส่แว่นนะคะ มีหมวก มีผมสีม่วงนะคะ เอาละค่ะ สวยไหม น่ารักนะคะ นี่แหละค่ะสีสันของ ชา ใบว่านกาบหอยนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เมื่อบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ สีสันก็จะออกสี ม่วงๆนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทาน ต้มใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ เปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะ ขับเสมหะดี ดื่มดื่มสมุนไพรนะคะ เพื่อสุขภาพ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ